กร ทัพพะรังสี นายกสมาคมมิตรภาพไทย-จีน ร่วมงานเปิดตัวเทศกาลการท่องเที่ยวและสินค้าไทยในระบบอีคอมเมิร์ซประจำประเทศไทย ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับกิจกรรมโปรโมทการท่องเที่ยว และผลิตภัณฑ์รวมถึงผลไม้ของไทยอย่างทุเรียนแลนด์และมังคุดจากจังหวัดจันทบุรี จัดโดยบริษัทสายสมรอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตสินค้าจากยางพารา อาทิ ชุดชั้นใน แผ่นรองเท้า ผ้าขนหนู ที่ล่าสุดได้จัดงานเปิดตัวเทศกาลการท่องเที่ยวและสินค้าไทยในระบบอีคอมเมิร์ซประจำประเทศไทย ซึ่งได้ทำการออกอากาศและเผยแพร่สู่ทั่วโลก ผ่านการถ่ายทอดสดออนไลน์ E-commerce Live Streaming โดย เค โอ แอล และดาราชื่อดังจาก TikTok China Taobao และ WeChat ประเทศจีน ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากคุณกร ทัพพะรังสี นายกสมาคมมิตรภาพไทย-จีน กล่าวเปิดงาน ณ ชั้น ห้า โรงแรมโรสวูดแบงคอก
ว่าโลกใหม่เปิดแล้วสำหรับประเทศไทย โควิดผ่านไปก็มีสิ่งดีงามเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยเราสิ่งแรกที่เห็นชัดก็คือว่า พิธีเปิดงานท่านอดีตรองนายกกรเนี่ยพูดได้สุดยอด นะแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน สี่สิบแปด ปีเนี่ยผมก็ไม่เคย ฟังที่ไหนมาก่อนได้ความรู้สึกตื้นตันใจ ที่เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างการค้าไทยกับจีนเนี่ยไปได้ขนาดนี้ เอาว่าเฉพาะเรื่องสินค้าเกษตรซึ่งผมมีความรับผิดชอบ ในช่วงที่เป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยผมคิดว่า โอกาสของสินค้าอย่างน้อยที่ผมเห็นชัดๆเนี่ยคือสองตัวนะครับ พวกพืชผลไม้ผมนี่ไป ประจำตอนนี้ ไปประจำอยู่ที่ อี อี ซี ซึ่งเป็นโซนเศรษฐกิจพิเศษ ที่ของประเทศไทย เราสมมุติกันเราเราพูดกันว่าโมเดลที่ อี อี ซี เนี่ยคือโมเดลที่เซินเจิ้นของจีน ถ้าตรงนี้สำเร็จ ก็แปลว่าประเทศไทยก็จะสำเร็จด้วย และพวกเราไปทำที่จันทบุรี ไปทำที่ระยอง ไปทำที่ชลบุรี เรื่องนี้ก็สุดยอดนะครับทั้งในเรื่องการท่องเที่ยว และเรื่องอาหาร ผมคิดว่าเมื่อ บรรยากาศของ ระบบใหม่บรรยากาศของโลกใหม่ได้เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย การค้าระหว่างไทยกับจีนในด้านสินค้าเกษตร จะสุดยอดมาก ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าที่ อี อี ซี ที่พวกเราไปจับอยู่นั้นเนี่ย ประเทศไทยได้ทุ่มเท ไปสู่การพัฒนาคุณภาพ พัฒนาเรื่องของการปลูกสินค้าเกษตร การดูแลสินค้าเกษตร แผนพัฒนาสินค้าเกษตรที่โซนตะวันออกโซน อี อี ซี เนี่ย จะเป็นโซนที่เป็นตัวอย่าง นะครับ บริษัทนี้เลือกได้ถูกที่ เลือกได้ถูกเวลา และก็เหมาะเจาะจริงๆ ทั้งในด้านผู้ผลิต ออริจินของสินค้านะครับ และทั้งปลายทาง ที่ใหญ่ที่เมืองจีน ผมคิดว่าความสำเร็จในการเปิด งาน อีคอมเมิร์ซ ในวันนี้เนี่ยมันจะเห็นอยู่ในไม่ช้า เรามองเห็นข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราค่อยไปไปดูความสำเร็จกัน และไปฉลองความสำเร็จกันอีกทีครับ ผมอีกในฐานะหนึ่งคือนายกสมาคม นักวิชาการยาง และก็ ถุงมือยาง ก็อยากจะส่งเสริมเรื่องเรื่องนี้ว่าเรากำลังส่งเสริมเรื่องของยางธรรมชาติกันอยู่ ก็อยากจะฝากว่าใครก็ตามนะครับ ที่เรา ที่พยายามที่จะใช้ยางธรรมชาติเนี่ยก็ควรจะมาสนับสนุนเรื่องของธรรมชาติกัน ไม่ไม่อยากจะให้ไปสนับสนุนยางสังเคราะห์ครับ